สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ได้เป็นพระเหรียญมาถ่ายให้ชมนะครับเป็นเหรียญเลี่ยมเก่าๆเลย นะครับ ก็ หลวงพ่อฤทธิ์ครับหลวงปู่ฤทธิ์หรือหลวงพ่อฤทธิ์นะครับ หลวงปู่ฤทธิ์ท่าน อออยู่ที่วัดชลประทานราชดำรินะครับ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็ หลวงปู่ฤทธิ์ท่านเป็นพระเกจิ ชื่อดังนะครับ เชื้อสายเขมรผู้เชี่ยวชาญด้าน คาถาอาคมนะครับพูดง่ายนะครับ คือพระพระทางสายสายสายทางทางสายเขมรเนี่ยนะครับทาง โซนเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับหลายๆเกจิหลายๆท่านเห็นไหมครับมีชื่อเสียงมากเลย นะครับโซนบุรีรัมย์โซนสุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ย นะครับพระถือว่ามีชื่อเสียงนะ นะครับ แล้วนี่เป็นเหรียญที่ผมว่าสวยดี นะครับ มีธรรมชาติความเก่า นะครับเหรียญก็สวยนะฮะเหรียญก็สวย นะครับเป็นเหรียญปี เป็นเหรียญปีสามเจ็ด นะครับเป็นเหรียญปีสามเจ็ดเป็นเหรียญสภาพใช้เนี่ยฮะเป็นเหรียญสภาพใช้นี่แหละ นะครับ สุดยอดเมตตามหานิยมนะครับ นะครับพระสายทางนั้นนี่นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อฤทธิ์นี่หลวงพ่อฤทธิ์ไม่ได้มีเฉพาะเหรียญมีสายตะกรุดนะครับคล้ายๆกับหลวงปู่เจียมนั่นแหละนะครับที่มีตะกรุดมีอะไรเนี่ยหลวงพ่อฤทธิ์นะครับถ้ามีชื่อเสียงอยู่นะฮะถ้ามีชื่อเสียงอยู่ ราคาพระของท่านนี่อ่าผมถือว่าเขาเรียกว่าไงนะ เอ่อมีราคาเหมือนกันนะนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับมีราคาเหมือนกัน นะครับ แต่ก็ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าท่านมีเหรียญรุ่นไหนบ้างนะครับเพราะว่า อันนี้คือเป็นเหรียญที่ผมได้มานะครับเมตตามหานิยมนะครับ นะครับ แคล้วคลาดการเดินทางโชคลาภมหาอำนาจนะครับ ส่วนใหญ่ท่านจะเน้นทางโชคลาภ เมตตามหานิยมนะครับ ก็ เป็นพระที่ดีนะครับเป็นพระที่ดีเป็นเหรียญที่น่าใช้นะครับเนาะวัตถุมงคลของท่านมีเยอะนะครับหลายๆอย่างเลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมได้เป็นเหรียญหลวงพ่อฤทธิ์มาให้ชม นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ นะครับ หลวงพ่อฤทธิ์วัดชลประทานราชดำริจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย นะครับแล้วก็ผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่ขอโทษขออภัยไว้ในตรงนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ